เคล็ดลับการเฮ็ดซอสผัดน้ำปลาที่สามารถผัดกับผักชนิดใดก็ได้ พี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับเอาไปเฮ็ดกินกันบ่ครับ บอกได้ว่าสูตรและเคล็ดลับนี้ถ้าพี่น้องเอาไปเฮ็ดตามเมนูผักผัดน้ำปลาหรือว่ากะหล่ำผัดน้ำปลาจะอร่อยขึ้นแน่นอน สวัสดีครับ ผมเชฟกะปอมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูซอสผัดน้ำปลากันครับ ปัญหาหลายๆ คนที่เฮ็ดเมนูกะหล่ำผัดน้ำปลาเนี่ยครับเฮ็ดจั่งใดก็บ่ค่อยแซ่บมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาเฮ็ดเมนูซอสผัดน้ำปลาเพื่อให้พี่น้องเอาไปใช้งานได้เหมือนกะปอม และวัตถุดิบ2อย่างที่กะปอมจะเอาไปผัดก็คือกะหล่ำกับแหนงกะหล่ำครับพี่น้องสำหรับพี่น้องนะครับระหว่างกะหล่ำกับแหนงกะหล่ำพี่น้องมักกินอันใดมากที่สุดครับแต่ส่วนตัวกะปอมเนี่ยครับกะปอมมักกินแหนงกะหล่ำมากกว่าครับส่วนแรงบันดาลใจในการเฮ็ดเมนูซอสผัดน้ำปลานี่ครับพี่น้องด้วยความที่ว่าทุกครั้งที่เฮ็ดเมนูกะหล่ำผัดน้ำปลาเนี่ยครับผัดออกมาแต่ละเทื่อรสชาติบ่คือกันเลยครับมื้อนี้กะปอมก็เลยถือโอกาสมาเฮ็ดเมนูซอสกะหล่ำผัดน้ำปลาให้พี่น้องเฮ็ดกินกันครับบอกเลยว่าพี่น้องเฮ็ดตามได้ง่ายๆบ่ได้ยากเลยครับส่วนอันนี้นี่ครับจะเป็นแหนงกะหล่ำที่กะปอมปลูกไว้เด้อครับมีแต่แหนงใหญ่ๆงามๆครับโดยขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องกะปอมก็จะตั้งกระทะขึ้นแบบนี้ครับผมจะเอากระเทียมไปเจียวก่อนนะครับเป็นกระเทียมหั่นแว่นนะครับแบบนี้ครับเจียวไฟอ่อนๆไปหาไฟกลางนะครับเจียวจนเขาเหลืองหอมก็เป็นอันใส่ได้ครับพี่น้องอย่าเจียวจนสีเขาเข้มเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ครับส่วนวิธีเฮ็ดซอสก็บ่ยากเลยครับใส่น้ำมันหอยลงไปประมาณ2ทัพพีนะครับพี่น้องตามด้วยใส่น้ำปลาประมาณ3ทัพพีครับพี่น้องแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะถ้าผู้ใดมักอร่อยมากขึ้นก็สามารถใส่รสดีหรือผงชูรสลงไปนิดหน่อยก็ได้ครับหลังจากนั้นเคี่ยวไฟแห้งนะครับพี่น้องเคี่ยวจนเขาขึ้นสีแบบนี้ให้รู้สึกว่าส่วนผสมเข้ากันก็เป็นอันใส่ได้ครับส่วนวิธีผัดก็ง่ายบักคักเลยครับพี่น้องแค่เอากระเทียมเจียวเนี่ยครับลงไปเจียวแล้วก็ใส่กะหล่ำลงไปเลยครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ซอสผัดน้ำปลาลงไปแบบนี้เลยครับกะปอมแนะนำเลยครับว่า1จานใส่แค่1ทัพพีก็พอครับมันจะรสชาติพอดีเลยครับแต่สำหรับ2จานก็ใส่2ทัพพีครับนี่แหละครับพี่น้องผัดออกมาก็จะน่ากินประมาณนี้เลยครับพี่น้องเบิ่งแล้วว่าน่ากินคือกะปอมเว้าบ่ครับหลังจากนั้นก็โรยด้วยกระเทียมเจียวพร้อมจะเสิร์ฟให้ตากับยายได้ซิมกันล่ะครับมื้อนี้พี่น้องเบิ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ็ดยากบ่ครับลองคอมเมนต์บอกกะปอมเลยครับเดี๋ยวสูตรและอัตราส่วนกะปอมจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้พี่น้องเด้อครับบอกเลยว่าเมนูมื้อนี้กะแซ่บยู่ฟ้าย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำพี่น้องเบิ่งคลิปจบแล้วอย่าลืมไปเฮ็ดตามกันเด้อครับหรือพี่น้องสงสัยขั้นตอนใดก็เม้นสอบถามกะปอมมาได้เดี๋ยวมีเวลากะปอมจะมาตอบคำถามให้ครับพี่น้องหรือแม้แต่พี่น้องอยากให้กะปอมเฮ็ดเมนูใดก็คอมเมนต์มาบอกกะปอมได้เด้อครับสำหรับมื้อนี้กะปอมก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆหลายๆและสวัสดีครับ
มื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
หวาน
แซ่บหวาน
กะหล่ำหวานบ่
หวาน
หอมน้ำปลาบ่
หอมน้ำปลา
ซอสน้ำปลานี่หอมบ่ปลา
หอม
หอมหอม
กลมกล่อมไก่ๆกันเลย
นอกจากกะหล่ำผัดน้ำปลาสามารถเอาไปเฮ็ดเมนูผักกาดผัดน้ำปลาหรือว่าจะเป็นเมนูผักบุ้งผัดน้ำปลาหรือว่าแซ่บอีหลีอีกเมนูหนึ่งก็คือคะน้าผัดน้ำปลาก็เฮ็ดได้เช่นกันครับพี่น้องเฮ็ดแล้วลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับแซ่บบ่แซ่บมาคอมเมนต์บอกกะปอมแหน่ครับ